สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนาพี่น้องยามเช้าๆเนาะจ้ะ พระอาทิตย์ยังบ่ทันขึ้นเพราะว่าฝนนั่นมันมืดฝนเนาะ ฝนก็ตกลงมา เปิดภาพมาก็เห็นบรรยากาศอยู่ทุ่งนา เขากำลังเขียวงาม กำลังสิแตกกุกแตกกอ ทางบ้านน้อยพี่น้อง ทางบ้านน้องมอสพูนทางทาง อันสิอันนี้สิเป็นทางไปบ้านทางหน้าบ้านหน้าห้อยปัง นะจ๊ะ เส้นทางนี่ ตัดภาพมาทางนี้บ้านนี้ เฮ็ดดอกบ้ากใหญ่พี่น้องเอ้ยดอกเดียวกินนั่น ป๊าดโถ มันใหญ่อะไรได้อผู้ แบบว่า อืม ออกมาแล้วก็ เฮาสิจัดการกับมันในใดดีพี่น้องเฮาสิไปปิ้งแล้วก็ จะเอามาตำเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็สิมาผ่าก่อนแล้วก็จะเอามาปิ้งป๊าดโถสะอ่อน <laughs> เฮ็ดปวกโพนเด้อมันเสียปวกตัวใหญ่กอมันก็เลยดอกใหญ่ๆพู ดอกเดียวจบจ้ามานี่ ฝนก็ปลอกปอกแปกมาผ่าออกมาแล้วนี่ทางในมัน นี่พี่น้องดอกใหญ่ๆเลย ไปปิ้งกันปะนี่ นำมาย่างพี่น้อง ปลาดอกเดียวจบอะไร <laughs> สังเกตเบิ่ง โผโผ นี่ เฮ็ดปวกโพนเฮ็ดปวกตาบนี่แหละดอกใหญ่ๆเลยเพิ่งเกตค่ะโห อย่ามันบ่สุกเด้ เอาผ่านออกมา มันบางๆนี่แหละจ้ะ อัน สิเป็นเลี้ยงเลี้ยงงัวทางใด
คิด คิดก่อน
<laughs> บ่ดาวเพิ่นเฮ็ดเมนูอิหยังน้อมื้อนี้ชูกิน
กำลังคิด
สบายดีพี่น้อง
ทำไปดีพี่น้อง
โดยทำไมได้ใส่เสื้อใหม่แล้วบัด
ว่าจะทำไมแล้ว
เสื้อเก่าให้เพิ่นถิ่มไปแล้วเลยแหละมันขึ้น ข้าวสารแล้วแหละ น้องเนยคนงาม
ใส่บ่เก่าแล้วมันเป็นผมไทยคือขี้เลีย
อันนี้แต่ดุ้ง
มัดผมเอง
ว่ามันคันเลย
เลือก
คัน
กระปุกเรือ พอได้สิตำอีหยังก็
อีกอะ
ตำเฮ็ดบ่
เจล
ตำแจ่ว
อืม
เก้าโมงสิบโมงแล้วไปกินข้าว
บ่
กำลังสิได้กินข้าว
สิกินข้าวสวยข้าวเช้า
เจ๊เกลือ
กำลังบ่ายสิกินข้าวเที่ย้ง
โอ ย เที่ยงบ่ายพู้นแหละเนาะ
ไว้นี่ เอามากล้วยบ่ได้หนึ่งเลยบ่
มันผาดไม่ได้สิกินสุก สิห่อข้าวต้มให้น้องเนยกินเธอได้กะบ่ได้ห่อน้องเนยจะถาเก้อแหละล่ะ แล้วที่ถาอันห่อบัดพู้นแหละ
นางได้กินได้กินน้ำ
ยามห่อข้าวเลย
แม่ไม่เฒ่ามันกินสิ
ได้กินน้ำไม่เถา ไม่เท่าห่อให้กินเต็มกีบเลย
เอ
ห่อมาแต่บ้าน
อ ตำแจวตำแจว
ถ้าถ้วยหน่อยมาเลย น้องเอ้ยมื้อนี้
มีทอดไข่ตำเห็ด แล้วก็มีพี่น้อง
ต้มลูกไม้แล้วก็มีเนื้อ
ต้มหน่อไม้ปีเนื้อ
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
พี่น้อง
ไป
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อพี่น้อง กินข้าว
ตำเห็ดก็มีบ่ได้ใส่น้ำมันสมได้ไหมพี่ละ
อยากกินแล้ว เห็ดปวกเห็ดปวกใหญ่ดอกเดียวของน้องเนย
อืม
ดอกเดียวเลย
ลวกเดียวเดี๋ยวบอกก่อน ที่มือผัดผัดไข่พอพอดาว
จะหมักผักไข่
อืม จะกินตำกบหน่อย แต่ไม่สมเลยเนาะ
เจ้าเลย
ข้าวปิ้ง ข้าวปิ้งน้ำตำแห้งอ่ะ
เดี๋ยวขอเช้าเป็นตาเป็นเอาก่อน
อืม
เหนื่อยสงสัยอีก
ยังไม่ได้ยิน
พอเรากำลังเราการเบ็ดอยู่
คนมันทั้งใจก็ได้นะ
มันต้องแบบ น้ำขอนพุ่นอยากจะได้กินผมหวัง แต่มันตกเลยแม่กูกินก็มานั่ง
ก็ไงก็ได้นะพ่อ
ก็มานั่งเบิ่งเฉย
เนี่ยอยากปาก
เฮ็ดปวกโพ่นลงเนื้อดอกเดียว
จังได้อยู่ใส่
ไหนบอกอะไร
พ่นในบักหลายๆ
ไหน
เราก็คือหันค่าแล้วได้ช่องดอก
เธอเธอมา
ดอกหนึ่งสำคัญเจาะ
แล้วได้ดอกบานมันบอก
ดอกจุ่ม
เป็นยักษ์ดอกหรือ
ช่องดอก
ดอกหนึ่งไงเพิ่น
อืมดอกหนึ่งกับอะไรไง
นี่เอาดอกหนึ่งบ่
อืมเอาดอกหนึ่ง
มันเป็นชื่อแลนด์เหรอจ๊ะ <laughs> แม่นปะ
อืมคุณ
บัวละลายแล้ว
มาเถอะสาวไปได้ไหมเออ การคำจอกมา
เอาเฮ็ดมาส่ง
ฝนบ่แห้งเด้อปันไดเพิ่นนี่น้องเมีย
กระติกกระสีชมพู
น้ำมือเท่า น้ำมือเท่าจากโต๊ะคนคน
อืมก็เจ้า เห็นแก่นผ้าอยู่ คืบเขาบ่เห็นอัน
อืม ยามนี่บ่ได้หลายมืดมาแล้วตกแล้วได้
มันคือเดือนหกเด้อ มันชอบมันแกนผ้าไปใส่ทั้งใส่
แกเอาพุยมานำด้วยจ้ะ จะเสีย
เออแบบไผ่เหรอ
อืม
มันทำได้ แล้วเขาไปพูดนะคะเยอะกันก็ เออเอาหมอมันหมอลูก
เอาให้ยังเกี่ยวจะพายทำกัน
มันแปลนดีนะทางได้สบาย
ราคาสำคัญบ่
อืม
แป้งแต่ขนมบ่
อืม
ขนมราคาก่อนสองพัน
ราคา
งานเขากันซับก่อนหา
อาหารก็บ่คือกันนะ
ให้มันพันโอจากคนหก
ฉันกินนุ่มมาก่อนค่ะ
ว่า
ส่วนแล้วก็
จุงน้องก้องก้อยไปแล้วเดียวนั่งอยู่แล้ว
เขาลงไปลำหลังแล้ว
อืมเผื่อมันขึ้นมา
หืม
เขาเขาเอาลงตามตามทางมันก่อน
ขอบของ
เพื่อเสียค่อยของเขาจะฟ้องไง
หาเดินยากเนาะ คือบ่ขายมาภายหน้ามันเลยอะ
จำสีเรื่องคนเดียว ให้ช่วยเขาประมาณ
โอ้ยปล่อยมันกินเลาะเลย
แล้ว
มันมีข่าวเขาเลย
นึกจะแม่ช่องแม่
พัน
ถูกช่องแม่
ถูกช่วงแม่
มันมีข่าวอะไรยังเออ
มึงเสือข้างน้ำแม่น่ะอีมันไปไหวก่อน
ไม่ยัง
ผูกไว้อีก
เลี้ยงน่ะไปวัน ว่า
อีไม่ม่านก็ไป ปล่อยว่านก็เลยไปผม อีมันไม่เลื่อน
ตัวละ
ไม่ม่านใหญ่เลย
อีจำนะ
อีลูกมุมนะ
ไม่มุน
เราเรื่องงัวพี่น้อง
อืม ไปว่าโอ้ยเหมือนน้ำเล็กนางก็นางผูกว่านางเชื่อเขาอยู่
ให้มันกินง่ายนะอีกจนจนมันจะออกลูกนะ
อีดำโตก็ตกกระจุงว่า ง่ายอยู่
ตัวน้องเนยมักเลี้ยงนะ ไม่เลี้ยงเป็น ใครเลี้ยงอิ่ม
มันเดี๋ยวแม่บอกไม่ซึ่ง ทั้งของของของ
หึ
ซึ่ง
ไม่ใช่ตัวขามันเด้อวะใช่ แล้วไปที่ขามัน
แบบไม่ไงพูด
มันให้จะออกลูกด้วย ถ้ากินแต่น่องมันแล้ว
จะขาได้หนองมัน
<laughs>
ไว้ค่ะ
โดย
มาขาหนอกมา
อืม เอาแห้งบ้าง
อืมแล้ว
คนลังกันโขกบ่ มาคนที่รอบ่
อืม คนที่สอง สี่คน
อืม ไอ้มูเลย
แค่บ่ทอดไข่มันคือกินเอากินเอา
แฮะ
ที่มือพอดาว
บ่ได้เข้มบ่
มันบ่ยกโป้ให้เลยบ่สุดยอดมาว่าตอนนั้นตอน
เป็นไร
ตอนพริกไข่มามันบ่แตกเลย
เออ
สบายดีพี่น้อง
เป็นไรนี่
อืม
หม้ออันหม้อชิมเบิ่งอะ
พอตอน เทลงไปแล้วมันเป็นแผ่นเลยแต่ก็พลิกกลับมาปุ๊บโอ้สุดยอดมันมันบ่แตก
อืม
แกะข้าวเรา
เล็กน้อยหนึ่ง
พี่ชมว่าสุดยอดอีกบ่
อืม
ทำไมอ่ะไม่แกะ
ลงไปน้ำมัน ทั้งขัวทั้งทอด
ไปเลยเลยนะเอา
บ่ได้ชุกบ่
เอาละ กินบ่อยเลย
กิน
เอากลับมา
กินแบบ
หายหนังบ่
ยังก็หนักเลยนะ เนี่ยแบบ
ยากบ่
หมูเจ้าบอกงัวสองพันปี
อืม
งัวสองพันปี
อืมสั่งยำแดง มันไปเขาเป็นยำแดง อืม
บ่ไหวมั้ง
มาคามจ่วงเอา อยู่ต้นเขาอยู่น้ำคลอง
อืมเอาไปจองต้นของเราก็มันต่อต่อทาง
มาใส่
ใจล่ามเลย
พ่อแม่ต้องไปเอาบักคาบมาน่ะแล้วเห็นทางมัน เห็นทางทางเต้นกะ
จักอีก
เนื้อยังหูจักกว่ามันหน้า มันหน้ามันทั้งต่อทั้งแตน
จองลงมาป้าเรียเบยถิ่มแรงรถมันก็วุ่นเลย
บ่ บ่ได้เลียเบิ่งอะนะห้างโตนะพวกบกมันใหญ่ขนาดเท่านี้ห้างโตเห็นอยู่บ่
บกใส่
พวกบกเฮานี่เราน่ะ แม่มันก็มีแต่ดู
เอาดูแบบนี้
ที่ใหญ่หรือบ่จักกัน
เขาบลักเอาที่
เจ้าว่าสิหลักอยู่บ่
อันนี้เขาเห็นมันเนี่ย
ให้อุไปละ
ลาแล้วพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
อิ่มแล้ว
บรรยากาศบัดนี้นะเป็นตะวันอยู่คุยนะ
เราใส่ลูกยางไป
อืม มาพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
ยาไปอุ่นเนาะ
ลาปลาลุงกันเด้อน้องเนยนะ ลาเลยเด้อปลาลุงบอกเข้าแล้ว อืม ไปใจ
ท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ยอืมรถไปเด้ อัดลูกอัดเต้ามา ออกให้ออกหน้าเข้าบ้านพี่น้องเอ้ย <coughs>
อิ่มละ
อิ่มแล้ว
อิ่มอิ่มนะขอบ้านบะ ค่ะไปละ
ก็เอา